แม่คะฉันอยู่ตรงนี้นะแม่
คนนอนก็อีกคนก็ต้องนอนเหมือนกัน พี่ควานจะได้นอนพักผ่อน พักเดียวขาเหน็บชากินแล้ว
ดูเขากอท่าหน่วยกลัวหนูหนีอ่ะ ตอนนั้นเมื่อกี้เราหนีไง
แม่ เดี๋ยวเธออีกหน่อยเธอไม่ต้องกลัว อย่างซน อย่างซนอย่างดื้ออ่ะเพื่อนๆดูเอาเองแล้วกัน ดูสภาพ
ดูสภาพนอนค่ะดูสภาพนอน
ดูสภาพดูสภาพ
อาปากหัวเลย
หลับด้วยนะเนี่ยอาปากหวอเลย
อืม เออได้
น่าจะเยี่ยมสุดลูกแล้ว
แม่ระวังเหยียบผ้าน้องนะแม่
วันนี้ใส่กลับบ้านไวพี่บอยไม่ไหวเวียนหัวไงไม่รู้ ความดันหรือเปล่า เพิ่งจะเป็นนะนี่ นอนพักผ่อนน้อยไปหน่อย นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนนะแต่ไม่นอนน้อย
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ เวียนหัวไงไม่รู้ นอนน้อยแต่นอนนะ แม่นอนสบายเลย ใครจะสบายตื่นแล้ว นอนน้อยแต่นอนนะ ลุกลุกลุก เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ตาม ฉันอยู่ฉันอยู่ลูกเธออยู่ ลูกเธอนอน ไปโยนย่าจามไปลูกโยนยาให้
นอนต่อ นอนต่อ ไม่จามสบายเลยบอกไม่ต้องเลี้ยงลูกเลย
จาม
มีคนมาเลี้ยงให้
คนมาเรียนให้ดูนะเนี่ย
<laughs> หลับหลับตาอ้าปากหวอเลยหญิงเล็ก
หลับแล้วดูงวงหอยแล้ว
<laughs> ตื่นตื่นตื่น
ไงนะตื่นแล้ว ไงนะนอนแป๊บเดียวเองนู่นน่ะ จะหลับแล้วไง ให้เขาหลับลูกแล้วไงลูก